ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้นะครับ เป็นการ Battle ระหว่าง Gear Chronicle
ครับ
หายไปโคตรนานนะครับกับ Murakumo นะครับผมที่เป็นของผสมของใหม่
อือหือ
เป็น Legion ผสมของใหม่ ทอยเต๋าก่อน 2
เกียร์บอกรอก่อนบล็อกต่อไปเจอกัน
4 โอเค
บล็อก5
โอเค
เราเมื่อไหร่จะมา พูดเหมือนเร็วๆนี้
เฮ้ยคนเรามันต้องเชื่อมั่นอยู่เสมอ
เปลี่ยน 3ครับ
13เรียบร้อย
ไม่ต้องคิดอะไรเลย จับซองอันตราโปเปล่าๆแล้วรู้สึกอ่ะเหมือนแบบคลิปฝรั่งอ่ะที่เขาแบบไม่ชอบใส่
ทำไมอ่ะ
sleeve แล้วใส่เป็นซองอันตราโปเล่นกันแล้วแบบไม่ใส่ซองคลุมอ่ะ
อ๋อ
คิดถึง เคยดูใช่ไหม
ยุคสมัยนู้น
เออ
เจ็บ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 อย่างนี้ป่ะ
และการ์ดมันก็จะลื่นลง <laughs> ซองโคตรลื่นเลย ดีนะเนี่ยเป็นแบบซองด้านไม่ใช่ซองหลังลื่น 1 2 3อ่ะเริ่มเลย
เป็นจั่ว
อือฮึ
ปั๊บ ไลท์ผ่าน
เทิร์นจั่วอ่ะตี
เดี๋ยวไม่มี ฮะไม่การ
ไม่เข้า เปิดมาก็สกูโชว์ไป1ดอก
9,000
ได้1
ชิบ ไม่มีละ15ผ่านแล้ว
สแตนครับดอก เริ่มก่อนเนี่ยดีเริ่มก่อน พอแก้สถานการณ์ได้บ้าง ตีข้าง
ปล่อย
โอเคมา
ไล่ไปเลย
อ่ะฮะ ยังไงว่ามา
11
ไม่กัด
เช็ค second check ไม่มี
ชี้พลัง11
ยา14
16
ผ่านแล้ว
สแตนครับ
ไม่ได้ 14ก็13
สแตนครับผมดอละ บวก 2,000
อ่าฮะ
ตีหินหงายดำนะ สกิลครับ เขาหนึ่ง เปิด4 1 2 3 4เปิด5ดิ5ไม่เจอไม่เจอ
เริ่มหลบเลยเนี่ย
11
5,000
อ่ะ 9,000 ข้าง
ปล่อย
จบเทิร์น
ไม่คิดจะให้มี damage เล่นบ้าง
ไม่ <laughs> ต่อไปย้ายไรเยอะใหญ่ไม่
ไม่
11เรียงครับ13วันครับ
13แวน
อ่ะ11
โนกะครับ
เอ็ดคิดพลัง
คีพลังครับ พีจี
ผ่านแล้ว
สแตนดอเล่นยากพอสมควรเลยมูลา
มันยากเพราะว่าพี่สกูเกตตั้งแต่แรกนั่นแหละ
ไม่ของมันทำให้เล่นยากพอสมควรเลย รถไฟผีไม่ใช่ฐานนะ
อ่ะ รถไฟทำอะไรได้
รถไฟผีตีฝีทุยรถไฟผี
รถไฟผี
ตีฮิต
รถไฟผี
ตีฮิตปุ๊บแล้วก็เลือก unit เลือก rear guard เราหนึ่งใบอ่ะแล้วก็
อ่ะ
call ตัวที่หน้าเหมือนมันไม่เกิน2ใบลงช่อง rear guard
อ่ะ
นั้นสำหรับ deck คุณแล้วพอจบ turn ปุ๊บนะ เมื่อจบ turn นำไอ้ที่ call ออกมาไปไว้เรียงใต้กองการ์ด
อ๋อ
แต่ไม่ใช้ฐาน ใช้แค่ข้างบน รถไฟฝี รถไฟเป็นฝีเลย ก็ได้บาทหนึ่งก๊อปนี่
นะฮะ
เอ้ยไม่ก๊อปนี่ดิ ลงบวก 2,000
อ่ะ
โดนรถไฟฝีเข้าไปไปไม่ถูกเลยกู <laughs> ตีข้าง 9,000
ลิ้นมันพันกัน
รถไม่พันเป็นไงตี
ไม่กล้าครับ
ไม่กะเช็ค ขี้พลัง
นะฮะ
ขี้พลัง
อ่าฮะ
ไม่มีอะไร
สามดำเลยกูครับสวย
อันนี้ก๊อปดีไหม ไม่รู้ก๊อปมาทำไม
แยกล่างแยกล่าง
ไม่แยกแล้วแยกเต็มสนามอยู่6ช่อง อ่ะอันนี้เป็น11เป็น19 19เป็น29
อ่า
หงายแดมหนึ่งครับกลับใต้กล่อง จบเชิญ
สแกนต่อ
อ่ะฮะ
ไป
อ่ะ
ปึ้ง เทคมาเลย
เทคม้าเลยเหรอ
ใช่
นี่ว่าเมื่อกี้ก็เล่นม้านี่ม้าอีกแล้วเหรอ
ใช่ ตาเยิ้มเลยทีเดียว
ตายเยี่ยมเลยทีเดียว2 3
ไอ้นี่ทำอะไรปะ
ไอ้นี่รับบูท ตีแวนถูกบูทเคาน์เตอร์บัสหนึ่งหาตัวมันเองคอลงเรียกาศจบเทิร์นดิดกลับขึ้นมือ
อันนี้บวกไป3รอบแล้ว
15,000
ความโคโนเจ็ตไป ลง ความหนึ่ง หมดละ อันนี้
ไม่ได้
เตะใครวะ เตะสองหรือต่ำกว่าเอาคนนี้ไปก็ได้ บวก2,000อันนี้เห็น5ครั้ง
อือฮึ
ไม่ครั้ง
ตีข้างเลย
ข้างที่อยู่ในป่านะ
ตีแวน 26
เข้ามา เกาะไม้มาเลย เข้าเลยเข้าเลย
โนกะ พลังข้าง จั่ว ไม่มีได้ โอ้3 5 15 19
29แล้ว
ฮะ
29
19ทำไมมัน29วะ
ก็5ครั้งบวก5,000ไม่29แล้ว
เอาละ
บวกพลังมันด้วยยังเอาร้อยอีก
อ่ะตี
ลืม
PG
ผ่านแล้ว
มีไงได้ไหมวะไม่มีสแตนดอ
ตัวนี้มันตีไม่ทำอะไรวะ
อ๋อไอทิ้งผิดลืมเลย ตั้งมัน วัดไทยมากเกินไปหน่อย น่าจะตายเธอนี้
ใคร
11ตายเองเนี่ยมันเล่นยาก
เออ มามือ
ลองได้
ได้แล้วครับ
คิวพลังข้าง
เฮ้ยไม่ตายแล้วรอดแล้วนั่นน่ะ
อ่ะข้าง นั้นเท่าไหร่กี่ดำ
4 เดือน
สี่ข้าง จบเทิร์นจบเทิร์น
มันไม่มีเทคอะไรเลยเหรอ
โอ้เทคเจนต่อไม่ขึ้นเลย
เอาเหรอเออว่ะ
หงายไปตัวดิ
ไซ
มันเล่นยากมันเล่นยากจริงถ้าผสมกับของเก่ามันแบบต้องมีของใหม่ไง ของใหม่รอคอมมอน
ไม่เอาอะไม่ใช้ที ออโต้ไม่ตี10 เอ็มนี่หว่า
ยังไง
อ่ะตีแวน
ไม่กัด
2 ปี
ไม่กัด ฮิวแน่นอน
ได้เลยคีพลัง
ความยัง
อ่ะคีแวนพลังข้าง3คี พลังข้างคิวได้
เพิ่มโอกาสในการฮิวอ่ะ ฮิวแน่นอน
คีแวนพลังข้าง
เนี่ย triple heal เชื่อดิ 1 2ตาย ก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่างเกียร์กับมูลา มูลาถือว่าเล่นยาก
ยาก
แบบไม่ได้ยากธรรมดานะ
ยากมาก
มันยากมากคือ ตัวเก่งมันไหลไปกับ common หมดไงวันที่ถ่ายมีแต่ CP ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ
ฉะนั้นรอ
รอไปนะครับนะเดี๋ยวก็ออกมาโอเคครับผมก็
แต่ถ้ามาออกมาครบก็น่าเล่นแหม
ใช่ก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับนะก็ชอบกดไลค์ตามก็กด Subscribe แล้วก็เพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel ผมจะมีคลิป Battle อย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ